ก็สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะพามาดูงูเขียวพระอินทร์นะครับสำหรับงูเขียวพระอินทร์ตัวนี้นะครับ เป็นงูเขียวที่ ได้รับบาดเจ็บมานะครับ ผมได้มาตั้งแต่ตัว เล็กๆนะครับ ตอนนี้ก็ โตเป็นหนุ่มแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ลวดลายสีสันสวยงามมากเลยนะครับ งูเขียวพระอินทร์นะครับ เป็น งูที่ได้ชื่อว่าเป็นงูสามัญประจำบ้านนะครับ ซึ่งงูสามัญประจำบ้านนะครับ งูเขียวพระอินทร์เนี่ยเขาจะ อาศัยนะครับอยู่ตามบ้านเรือนของ เรานี่เองนะครับ นี่เห็นไหมครับ ลวดลายสวยงามมากครับผม งูเขียวพระอินทร์นะครับ เป็นงูที่ มีพิษนะครับ แต่ว่ามีพิษไม่ร้ายแรงนะครับ ไม่เป็นอันตรายกับ มนุษย์นะครับ ดูลายของเขาครับ นี่ครับ ดูดีๆคล้ายๆดอกไม้เลยนะครับ ลาย ตรงกลางหลังของเขานะครับ เรามาดูลายที่หัวของเขานะครับ นี่ครับ เป็นงูที่มีพิษอ่อนๆนะครับ ไม่เป็นอันตรายกับ มนุษย์นะครับ ถ้าโดนกัดก็จะ แค่ ระคายเคืองนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับที่เขาได้รับบาดเจ็บมานะครับ ตรง บริเวณท้องนะครับ เห็นไหมครับ ตรงที่มันยุบลงไปนะครับ ตอนนี้ก็หายแล้วนะครับ หายดีแล้ว นะครับ โตขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็ให้แต่อาหารนะครับ ไม่ค่อยได้ พาออกมาเล่นนะครับ ไม่ค่อยได้ ออกสื่อเลย เนี่ยครับ งูนะครับ งูทุกชนิดนะครับ เขาจะ พยายามนะครับ จะไม่ทำร้ายคนนะครับ หรือว่า เขาพยายามที่จะหนีนะครับ พยายามที่จะหนี ไม่สู้นะครับ กับสิ่งที่ ใหญ่กว่าเขานะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็ ลักษณะนะครับ การจับก็ จับ หางแต่ต้องระวังนะครับ เพราะว่างูเขียวพระอินทร์เนี่ย มีความเร็วนะครับ มีความเร็วมากนะครับ มาให้ดูลายอีกทีนึงครับ นี่ครับ ดูลายเขาครับ นี่ลายสวยงามนะครับ ตัวนี้ก็มีคนขอซื้อนะครับ มีคนขอซื้อมาแล้ว แต่ก็ ไม่ได้ขายนะครับ ก็ เพาะเลี้ยงนะครับ เลี้ยงไว้ดูเล่น นะครับ มันเป็นความสุขของแต่ละบุคคลนะครับ เลี้ยงไว้ เพื่อศึกษานะครับ เพื่อศึกษาแล้วก็ นะครับ ดู ความสวยงามของเขานะครับ เห็นไหมครับ มันแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับสำหรับอาหารนะครับ อาหารของงูเขียวพระอินทร์เนี่ย ก็คือ ประเภท กบเขียดนะครับจิ้งจกตุ๊กแกนะครับ ที่อยู่ตามบ้านเรือนนะครับ ก็เป็นจิ้งจกตุ๊กแก กิ้งก่าอะไรพวกนี้นะครับ นี่นกหนูนะครับ ลูกนกลูกหนูนะครับ ที่ตัวเล็กๆกว่าเขานะครับดูครับจะฉกนะครับ ลักษณะแบบนี้ก็คือหันมาเพื่อที่จะสู้นะครับ เพื่อที่จะสู้ เขาพยายามดิ้นนะครับ พยายามดิ้นเพื่อให้หลุดออกจากมือนะครับ ก็รู้จักกับเจ้างูเขียวพระอินทร์ พอคร่าวๆนะครับ งูเขียวพระอินทร์หรืองูสามัญประจำบ้านเนี่ยนะครับ เรามารู้จักกันแค่ คร่าวๆพอนะครับ ก็คือถ้าใครพบเจอตามบ้านเรือนก็ อย่าไปทำร้ายเขานะครับ อย่าไปทำร้าย อย่าไปฆ่าเขานะครับ เขาไม่เป็นอะไรกับมนุษย์นะครับ นี่เป็นพิษ เป็นงูพิษอ่อนๆนะครับ งูพิษอ่อนๆ สวยงามครับ ตัวนี้ก็มีคนทักมาขอซื้อแล้วนะครับ แต่ว่า ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ไม่ขายนะครับ ความชอบ ส่วนบุคคลนะครับ แล้วแต่คนชอบครับ ก็สำหรับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ หรือว่า ชื่นชอบสัตว์เลี้ยงแปลกๆ แนวแปลกๆนะครับ ก็ ฝากนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คลิปของอาร์น่าฟาร์มนะครับ ช่อง YouTube ช่องเล็กๆ ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ